ตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับคดีของแม่ปุ๊กซึ่งตกเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับว่าได้ฆ่าเด็กซึ่งไม่ใช่ลูกของตนเองนะครับแล้วก็พยายามฆ่าเด็กอีกคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นลูกของตนเองเด็กทั้งสองคนนั้นก็คือน้องอมยิ้มนะครับน้องอมยิ้มนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ปุ๊กนะครับแต่เป็นลูกของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอมนะครับที่ในขณะนั้นเนี่ยไม่มีความสามารถในการที่จะดูแลเด็กและก็เข้าใจว่าตัวของแม่ปุ๊กนั้นเป็นคนดีและก็มีฐานะจึงมอบเด็กเนี่ยให้อุปการะนะครับส่วนกรณีของน้องอิ่มบุญเด็กชายซึ่งตอนนี้อยู่ในการดูแลของพม.เนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบ DNA นะครับว่าใช่ลูกหรือไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ปุ๊กดังกล่าวนะครับวันนี้ที่ผมมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเนี่ยเป็นการลงลึกในรายละเอียดจากสำนวน การฝากขังของพนักงานสอบสวนคือเวลามีการทำคดีเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนเขาต้องใช้เวลา ในการสอบปากคำในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆจึงทำให้ ยังไม่สามารถทำได้แล้วเสร็จในระยะเวลาอันสั้นในกระบวนการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยนะครับตำรวจก็สามารถเอาผู้ต้องหาเนี่ยไปขออำนาจศาลเนี่ยฝากขังเอาไว้ก่อนเพราะอำนาจของตำรวจเนี่ยสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แค่เพียง48ชั่วโมงทุกครั้งที่จะเอาผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขัง ตำรวจต้องเขียนบรรยายพฤติการการกระทำความผิดของผู้ต้องหาเนี่ย ให้ชัดเจนเพื่อให้ศาลได้เชื่อว่าควรที่จะขังเอาไว้ก่อน และพนักงานสอบสวนสามารถเสนอความคิดเห็นให้มีการคัดค้านการประกันตัวนะครับเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานนะครับผมมีถ้อยคำหนึ่งของพนักงานสอบสวน ที่เขียนแล้วขอให้ศาลเนี่ยฝากขังแม่ปุ๊ก ได้ฟังแล้วจะตกใจซ้ำเข้าไปอีกนะฮะได้ฟังแล้วจะตกใจซ้ำเข้าไปอีก มาดูรายละเอียดกัน นะ มาดูรายละเอียดกันนี่มาจากคำร้องของพนักงานสอบสวนเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่เป็นข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะ ก็ให้ดูรูปภาพตัวของ จริงๆเรียกว่าแม่ปุ๊กนี่ก็กระด่างปากนะฮะคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่านางปุ๊กนะครับ กับเด็กทั้งสองคนคนพี่ที่อยู่หน้าใกล้สุดกับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เธอเสียชีวิตไปแล้วนะครับส่วนคนน้องก็เป็นเด็กหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเป็นอย่างมากนะ ซึ่งตอนนี้ก็หมดเวรหมดกรรมละอยู่ในการดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มาดูสำนวนคำร้องฝากขัง ของ นางปุ๊กคนนี้คุณผู้ชมครับ ในสำนวนของพนักงานสอบสวนเนี่ยเขียนเอาไว้ตอนหนึ่งนะครับผมไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันยาว โดยบอกว่าจากการตรวจสอบชิ้นเนื้อและตรวจสอบร่างกายของเด็กอย่างละเอียดแล้วพบว่า ทั้งสองคนได้รับสารพิษประเภทสารกัดกร่อนซึ่งเป็นกรดหรือด่างเข้าสู่ร่างกายซึ่งคล้ายคลึงกับผู้ป่วยที่ดื่มสารพิษประเภทน้ำยาล้างห้องน้ำไฮเตอร์เพื่อฆ่าตัวตาย เด็กสองคน โดนกระทำคนละห้วงเวลาแต่อาการทางร่างกายเหมือนกันเป๊ะนะครับ สำนวนยังบอกต่อว่าจากการเฝ้าดูอาการของแพทย์และพยานและพยาบาลผู้ทำการรักษาพบว่า เมื่อนางสาวนิษฐาหรือว่านางปุ๊กคนนี้ มาเยี่ยมไข้ได้นำอาหารมาให้เด็กทั้งสองพอให้ปุ๊บเด็กก็จะมีอาการทรุดหนักปากบวมมีเลือดออกที่ปากจมูกและมีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นมากมาย โดยทุกครั้งเมื่อเด็กมีอาการเจ็บปวดทุกข์ทรมาน นางสาวนิษฐาหรือว่านางปุ๊กคนนี้จะรีบถ่ายรูป ถ่ายทอดสดเพื่อนำไปโฆษณาแสวงหาผลประโยชน์เรียกรับเงินบริจาคแก่ผู้มีจิตเมตตาสงสารทุกครั้ง ขนาดเด็กไม่สบาย ซึ่งก็คงไม่สบายมาจากการกรอกสารพิษนี่แหละ ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลเพื่อสร้างสตอรี่ในการถ่ายทอด ขอรับเงินบริจาค หมอทำการรักษาจนเด็กอาการดีขึ้นแล้วนะครับแต่หมอบอกว่าทุกครั้งที่นางปุ๊กเนี่ยนะครับมาเยี่ยมเด็กเนี่ย จะเอาอาหารมาด้วย ก็หมอนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นแม่คงไม่คิดหรอกครับว่าคนเราเนี่ยจิตใจจะต่ำช้าอำมหิตได้ถึงขนาดนี้ คือนางปุ๊กเนี่ยนะครับเตรียมกับข้าวซึ่งคงใส่สารเคมีมาเรียบร้อย เพราะมาเยี่ยมทีไรป้อนข้าวทีไรหมอบอกว่าอาการหนักทุกที งานนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับที่ช่างสังเกตเพราะสังเกตว่าเอ้ยคนเป็นแม่มาเยี่ยมลูกแล้วให้อาหารลูกทีไร ลูกมีอาการทุกครั้ง หมอเลยผิดสังเกตตรงนี้จึงเป็นที่มาในการรวบรวมพยานหลักฐานชิ้นสำคัญ หมอพูดถึงขนาดที่ว่าทุกครั้งที่ ให้อาหารเด็กเด็กปวดแสบปวดร้อนปากเป็นแผลปากไหม้ มันจะรีบนะครับถ่ายรูปทันที จะรีบถ่ายรูปทันทีเพื่อเอาไปโพสต์หรือบางครั้งจะรีบถ่ายทอดสดทันที เพื่อขอความเห็นใจขอความเมตตาจากคนใจบุญทั้งหลาย นั่นหมายความว่าไอ้ที่ทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็คือต้องทำให้เด็กเจ็บปวดแสบปวดร้อนโดยการอัดยาสารเคมีเข้าไป แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ทุกคนบริจาคเงินเข้าไปเด็กจะมีความปวดแสบปวดร้อนอันเนื่องมาจากการวางยา อันเนื่องมาจากการวางยา โอ้โหขนาดในโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนอีก2ข้อมูลสำคัญที่อยากนำเรียนให้ได้รับทราบเนี่ยนะครับเป็นกรณีของ พ่อของนางปุ๊กคนนี้ตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผลนะครับว่าจะมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับพฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นหรือไม่อันนี้ข้อที่1ส่วนผู้หญิงที่ชื่อเอมซึ่งเป็นแม่แท้ๆของน้องอมยิ้มนะครับในสำนวนคำร้องของพนักงานสอบสวนเนี่ยระบุเอาไว้ชัดครับว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน เพราะเธอเนี่ยเป็นคนที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับนางปุ๊กเพราะไปรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงบางอย่าง หลังจากที่นางปุ๊กเนี่ยเอาลูกของเธอหรือว่าน้องอมยิ้มเนี่ยไปอุปการะ จึงเป็นที่มาว่าคดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเริ่มต้นมาจากคุณเอมนะครับ เพราะนั้นที่หลายคนสงสัยว่าเอมจะรู้เห็นเป็นใจกับนางปุ๊กคนนี้หรือไม่ ในสำนวนของพนักงานสอบสวนเนี่ยบอกว่าเอมคือคนไปร้องนะครับ เอมคือคนไปแจ้งความ หลังจากนี้ตัวของนางปุ๊กก็อยู่ในเรือนจำไป แล้วพนักงานสอบสวนก็ต้องรีบรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องคดีต่อศาลให้เร็วที่สุดนะครับแต่ด้านหนึ่งที่หลายคนกำลังจับตาดูพ่อของนางปุ๊กเนี่ย ได้บอกกับพนักงานสอบสวนว่าลูกสาวเนี่ยเคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เฉลิมพระเกียรตินี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอานางปุ๊กเนี่ยไปตรวจสอบ อาการทางจิตด้วยว่าเป็นผู้ป่วยหรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนบอกกับศาลไปนะครับในคำร้องขอฝากขังบอกว่าในขณะที่ สอบปากคำนั้นผู้ต้องหาพูดจารู้เรื่อง จึงไม่คิดว่าจะเป็นโรคจิตหรือเปล่าแต่เอาชัวร์ก็ต้องส่งไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ